ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงไปที่แดนโลกันแล้วเจ้าพูดอย่างกับว่ามีวิธีลากคอมันออกมาได้อย่าลืมว่าผู้สำเร็จจุดกำเนิดท้าพบพระเจ้าล้วนเป็นง่อยเมื่อไปถึงที่นั่น มหาเทพจินหัวไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก เดิมทีมหาเทพจินหัวจงใจรอให้เฉินเซี่ยงเข้าไปด้านในอาณาเขตโอสถศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากม่านพลังที่มีการพัฒนาจะเป็นสิ่งคุมขังเฉินเซี่ยงไว้ด้านในและเมื่อถึงเวลานั้นเฉินเซี่ยงจะไม่มีทางหลบหนีไปไหนได้แต่ท้ายที่สุดแผนการของมันก็ต้องพังทลายเพียงเพราะความขลาดเขลาขององค์ชายชวงจิง เมื่อนึกถึงประเด็นดังกล่าวมหาเทพจินหัวก็ต้องหงุดหงิดหัวเสียอยู่ร่ำไป เชื่อว่ามันต้องกลับขึ้นมาด้วยช่องทางนี้ จักรพรรดิชวงจิงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะพบสัมผัสได้ทันที กล่าวจบจักรพรรดิชวงจิงก็ทะยานจากไปเกี่ยวกับแผนการที่ต้องพังทลายมันไม่สามารถโต้เถียงหรือแก้ตัวใดๆได้ ดังนั้นหากว่ามันยังอยู่กับมหาเทพจินหัวต่อไป ก็เห็นจะมีแต่ถูกตำหนิให้รำคาญใจเท่านั้น หลังจากกลับมาถึงแดนโลกันเฉินเซี่ยงก็ออกเดินทางไปยังขุมโอสถปีศาจทันที เขาไปที่ตำหนักโอสถเหยียนไม่เป็นลำดับแรกแต่หลังจากรู้ว่ามันโอสถเหเยียนกับหลงเย่ยังไม่ได้กลับมาเขาก็กลับไปยังตำหนักโอสถหวังเทียน เบื้องบนเป็นอย่างไรบ้าง มารโอสถหวังเทียนกล่าวถามทันทีที่ได้พบกับเฉินเซี่ยง สถานการณ์ร้ายแรงมากข้าเกือบไม่รอดกลับมาเสียด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงกล่าวพลางส่ายหัวหลังจากนั้นเขาก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆอย่างรวบรัด ไม่ใช่เรื่องดีเลยจริงๆจะว่าไปแล้วข้าเคยได้ยินว่าครั้งอดีตเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ลงมาที่นี่เพราะต้องการใช้อำนาจพลังลึกลับของแดนโลกันสร้างเป็นข้อจำกัดของดินแดนเบื้องบนด้วยวิธีนี้ผู้สำเร็จจุดกำเนิดท้าพบพระเจ้าจะไม่สามารถอาละวาดได้มารโอสถหวังเทียนกล่าวว่ากันว่าเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ต้องการให้ผู้สำเร็จปราณท้าพระเจ้าเป็นขีดจำกัดแห่งรากฐานพลัง จริงสิแดนโลกันมีเทพเจ้าโลกันจริงหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นเพียงเรื่องราวที่เล่าขานมาจากยุคอดีตมารโอสถหวังเทียนส่ายหัวข้าอาศัยอยู่ในแดนโลกันมาช้านานแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเทพเจ้าโลกันจะปรากฏตัว พับผ่าสีหากเทพเจ้าโลกันมีอยู่จริงบรรพการวิถีอสูรก็สมควรรับรู้ เฉินเซี่ยงพึมพำในใจอย่างนึกเสียดายเป็นเพราะเขาเพิ่งได้พบกับบรรพการวิถีอสูรแต่กลับลืมสอบถามเกี่ยวกับเทพเจ้าโลกันไปซะได้ หากเขาย้อนกลับไปหาบรรพการวิถีอสูรในยามนี้ก็เห็นทีว่าจะต้องถูกตามล่าเป็นแน่แท้ เฉินเซี่ยงหากเจ้าต้องการสืบค้นเรื่องนี้ข้าเองพอจะมีเบาะแสอยู่บ้างแดนโลกันมีสถานที่ลึกลับที่เรียกว่าเมืองเวจีว่ากันว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นเมืองร้างอันเต็มไปด้วยสมบัติพลังจำนวนนับไม่ถ้วนแต่สถานที่แห่งนั้นมีความอันตรายอย่างยิ่งน้อยคนที่ไปยังสถานที่แห่งนั้นจะได้รอดชีวิตกลับมามารโอสถฮังเทียนกล่าวสำหรับข้อมูลที่เกี่ยวกับเทพเจ้าโลกันส่วนใหญ่ก็มาจากปากคำของผู้เชี่ยวชาญที่รอดชีวิตกลับมาจากที่นั่น ท่านรู้ตำแหน่งของเมืองอเวจีหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม มารโอสถทั้งเทียนพยักหน้าเขาคิดว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งมากพอต่อการเข้าสำรวจก็สมควรเอาตัวรอดได้ไม่ยาก มารโอสถทั้งเทียนเขียนแผนที่แล้วจึงยื่นส่งให้เฉินเซี่ยงผู้สำเร็จจุดกำเนิดท้าพบพระเจ้าไม่สามารถเข้าสู่เมืองอเวจีมิฉะนั้นข้าจะร่วมเดินทางไปกับเจ้า เฉินเซี่ยงพยักหน้าเอาเป็นว่าข้าจะเดินทางไปนั่นหากสหายของข้ากลับมาท่านก็บอกให้นางรอข้าอยู่ที่นี่ก่อน ขอให้เจ้าโชคดี มารโอสถหวังเทียนตบไหล่เฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเดินทางออกจากขุมโอสถปีศาจและมุ่งหน้าไปตามเส้นทางในแผนที่ เมืองอเวจีตั้งอยู่ริมแม่น้ำโลหิตทองแม่น้ำสายนี้มีความกว้างใหญ่หลายคนเล่าลือกันว่าเมืองอเวจีเป็นเมืองทิ้งร้างภายในเต็มไปด้วยขุมสมบัตินับไม่ถ้วนและภยันตรายอันน่าสะพรึง หลังจากเดินทางมาเป็นเวลากว่า10 วันในที่สุดเฉินเซี่ยงก็มองเห็นแม่น้ำโลหิตทองเขาพบว่ามันเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ทอดตัวคดเคี้ยวสุดลูกหลูกตา น้ำในแม่น้ำเป็นสีทองดูแปลกประหลาดและด้วยความเข้มข้นของมวลน้ำก็ทำให้ดูเหมือนกับเลือด ดังนั้นผู้คนในแดนโลกันจึงเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำโลหิตทองนั่นเอง เฉินเซี่ยงเดินลัดเลาะไปตามริมฝั่งแม่น้ำผ่านไปอีก3 วันเขาก็มองเห็นกำแพงเมืองขนาดใหญ่ นี่หรือเมืองอเวจี เฉินเซี่ยงเร่งฝีเท้าพลางหันมองไปรอบๆสมควรไม่มีปีศาจชั่วอาศัยอยู่ในละแวกนี้ ว่าแล้วเขาก็ปลดปล่อยกายาเร้นลับออกมาแล้วจึงควบคุมให้ล่วงหน้าไปตรวจสอบ อย่างไรก็ตามหลังจากกายาเร้นลับทะยานออกไปได้ไม่นานมันก็เกิดความผันผวนรุนแรงทำให้เฉินเซี่ยงจำเป็นต้องเรียกกายาเร้นลับกลับคืน กายาเร้นลับไม่เหมาะจะใช้งานในแดนโลกันเฉินเซี่ยงไม่มีทางเลือกนอกจากเข้าสำรวจด้วยวิธีการปกติ ประตูเมืองอเวจีเป็นประตูบานใหญ่สีทองอร่ามแม้เฉินเซี่ยงยังเดินไปไม่ถึงแต่กลับสัมผัสถึงกลิ่นอายพลังผนึกประทับอันแรงกล้าได้อย่างชัดเจน สมควรใช้ร่างเสมือนเข้าสำรวจ ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ปลดปล่อยร่างเสมือนก่อนจะควบคุมให้วิ่งตรงไปที่ประตูบานใหญ่ หลังจากร่างเสมือนก้าวผ่านประตูเมืองเฉินเซี่ยงก็พบว่าการเชื่อมต่อระหว่างเขากับร่างเสมือนเกิดความเลือนรางราวก่อนจะถูกตัดขาดไปในที่สุด ห้วงมิติภายในแยกตัวกับภายนอก เฉินเซี่ยงอุทานยามนี้เขาจำเป็นต้องวิ่งเข้าไปด้านในด้วยตนเองเพื่อเรียกคืนร่างเสมือนกลับคืน ภายในนี้เต็มไปด้วยข่ายพลังที่กล้าแกร่ง เซียวเซียงหลินกล่าวเห็นได้ชัดว่าผู้จัดตั้งมีความเก่งกาจและล้ำเลิศอือมมดูเหมือนเทพเจ้าโลกันจะมีอยู่จริง สมควรเป็นเช่นนั้นแต่ไม่รู้ว่าการสำรวจครั้งนี้จะทำให้ได้รับเบาะแสของเทพเจ้าโลกันหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้เขาเดินไปตามท้องถนนอันว่างเปล่าแม้สองฝั่งทางล้วนเป็นตัวอาคารแต่ทุกๆอาคารได้เปิดโล่งและเผยให้เห็นเพียงความว่างเปล่า เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าตัวอาคารของที่นี่ก่อสร้างอย่างเป็นระบบระเบียบซึ่งอาคารที่มีความสูงมากที่สุดมีเพียง9ชั้นเท่านั้น เขาเดินมาพบทางแยกอันเป็นถนนสายและเมื่อเลี้ยวเข้าไปในถนนสายใหญ่เขาก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกในทันที สิ่งที่เขาพบเห็นก็คือตัวอาคารตรงหัวมุมถนนมีโครงกระดูกยืนอยู่และมันกำลังกวักมือเรียกเขาเสียอย่างนั้น ผีหลอกเฉินเซี่ยงอุทานด้วยความตกใจและเมื่อเขากวาดสายตามองไปยังสองข้างทางของถนนสายใหญ่เขาก็พบว่ายังมีโครงกระดูกยืนอยู่ประจำอาคารอื่นๆเช่นกัน กิจการของข้ามีทุกอย่างที่ท่านต้องการเชิญเข้ามาเลือกสรรดูก่อนโครงกระดูกตะโกนเรียกเฉินเซี่ยงด้วยน้ำเสียงสุภาพ เฉินเซี่ยงจ้องมองท่าทีของโครงกระดูกอยู่อึดใจใหญ่ครั้นแล้วเขาก็สูดหายใจลึกก่อนจะเดินเข้าไปหาโครงกระดูกนั้น ที่นี่มีอะไรหรือ เฉินเซี่ยงเอ่ยถามเขาเห็นว่าชั้นวางของกิจการนี้ไม่มีสิ่งใดวางอยู่ข้าไม่เห็นจะมีสิ่งใดเลยด้วยซ้ำ หากท่านปรารถนาสิ่งใดข้าสามารถจัดหาให้ท่านได้ ข้าเกรงว่าท่านไม่สามารถจ่ายได้เสียมากกว่าโครงกระดูกกล่าวปนหัวเราะ เฉินเซี่ยงนิ่งเงียบเขาจ้องมองเบ้าอันกลวงโบอยู่ครู่ครั้นจึงคิดว่าจะลองเสียเวลาพูดคุยกับมันดูก่อน ท่านลองเอ่ยมาก่อนว่าต้องการสิ่งใด ประเดี๋ยวข้าจะระบุราคาแลกเปลี่ยน โครงกระดูกกล่าว ข้าต้องการซื้อเม็ดยาเม็ดยานั้นจะต้องช่วยให้ข้าสำเร็จจุดกำเนิดท้าพบพระเจ้าได้ทันที เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไม่คิดเป็นจริงเป็นจัง ไม่ใช่ปัญหา แต่เงื่อนไขการแลกเปลี่ยนค่อนข้างสูงโครงกระดูกกล่าว อย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม อิสรภาพของท่าน100,000 ปี หลังจากข้ามอบเม็ดยาที่ช่วยให้ท่านสำเร็จการบ่มเพาะจุดกำเนิดท้าพบพระเจ้าท่านจะต้องทำงานให้ข้าเป็นเวลา100,000 ปีโครงกระดูกกล่าว หลังจากนั้นร่างกายของข้าก็จะเปลี่ยนเป็นโครงกระดูกเหมือนกับเจ้าใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มยามนี้เขาพอจะทำความเข้าใจได้แล้วว่าการแลกเปลี่ยนนี้เป็นเช่นไร เดิมทีข้าเป็นมนุษย์ปกติแต่ข้าอยู่ที่นี่มานานแสนนานเลือดเนื้อของข้าจึงเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาโครงกระดูกกล่าวอย่างละเหี่ยใจหากไม่หมดสิ้นอายุขัยข้าจะไม่แตกดับ เจ้าอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวถามเมื่อเขาเห็นว่าอาคารอื่นๆล้วนมีโครงกระดูกยืนอยู่เขาก็สันนิษฐานว่าทุกคนถูกอำนาจพลังลึกลับจองจำเอาไว้ ข้าจำไม่ได้แล้ว พวกเราทุกคนต้องทำข้อแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นจนกว่าจะครบเงื่อนไขจึงจะได้หลุดพ้นโครงกระดูกกล่าวสรุปว่าท่านจะแลกเปลี่ยนกับข้าหรือไม่ ขอผ่าน เฉินเซี่ยงส่ายหัวอิสรภาพ100,000 ปีถือเป็นราคาแพงบอน ท่านสามารถแลกเปลี่ยนกับสิ่งอื่นๆใดข้ามีราคาหมื่นปีพันปีร้อยปีตามแต่มูลค่าในสิ่งที่ท่านต้องการโครงกระดูกกล่าว นอกจากเงื่อนไขนี้แล้วยังมีเงื่อนไขอื่นในการแลกเปลี่ยนหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามดูเหมือนเขาต้องการแลกเปลี่ยนบางอย่างจริงๆมีแต่เงื่อนไขค่อนข้างพิเศษโครงกระดูกกล่าว เฉินเซี่ยงนึกยินดีอย่างลับๆเพราะเขาคิดว่าไม่มีเงื่อนไขอื่นใดจะเลวร้ายไปกว่าการถูกลิดรอนอิสรภาพอีกแล้ว ดูเหมือนท่านต้องการได้รับเม็ดยาบ่มเพาะจุดกำเนิดทภพพระเจ้าจริงๆแต่ข้าคิดว่าท่านไม่ต้องการแลกเปลี่ยนกับข้าโครงกระดูกกล่าว หากไม่ใช่เงื่อนไขที่ต้องแลกด้วยอิสรภาพก็คิดว่าไม่ควรเป็นปัญหาสำหรับข้าเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้ารีบๆอธิบายเงื่อนไขพิเศษมาซะทีเถอะน่า ดีเงื่อนไขนั้นคือการแลกเปลี่ยนความทรงจำถ้อยคำของโครงกระดูกทำให้รอยยิ้มมุมปากของเฉินเซี่ยงชะงักกระตุกในบัดดลหลังจากทำการแลกเปลี่ยนกับข้าท่านจะสูญเสียเฉพาะความทรงจำที่ดีไปตลอดกาล ความทรงจำที่ดี เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจในความหมายนั้น ข้ากำลังหมายถึงความทรงจำในช่วงเวลาดีๆความทรงจำอันแสนหวานช่วงเวลาที่ประทับใจความรู้สึกอันอบอุ่นจากคนรอบข้างโครงกระดูกกล่าว เฉินเซี่ยงคิดว่าสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจให้เข้มแข็งและมีความสุขก็คือสิ่งที่โครงกระดูกอธิบายมาเมื่อครู่ ฉะนั้นหากต้องสูญเสียความทรงจำเหล่านั้นไปช่วงชีวิตที่เหลือของเขาก็จะไร้ความหมายไปโดยปริยาย ข้าไม่เอาด้วยความทรงจำเหล่านั้นมีค่าสำหรับข้าอย่างที่สุด เฉินเซี่ยงส่ายหัวรัวๆหากเจ้าเอาความทรงจำที่ดีไปจากข้าข้าก็อาจกลายเป็นไอ้พวกวายร้าย ฉะนั้นข้าขอผ่าน ข้าก็พูดอยู่หยกๆว่าท่านจะต้องปฏิเสธโครงกระดูกกล่าวพลางถอนหายใจ ถ้าเช่นนั้นเจ้ามีเงื่อนไขทั่วๆไปบ้างไหม ข้าอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว ก็อยากจะลองแลกเปลี่ยนบางอย่างดูเฉินเซี่ยงกล่าวแต่แน่นอนว่าข้าไม่จะตกลงกับการแลกเปลี่ยนในสองเงื่อนไขนี้ การแลกเปลี่ยนด้วยเงื่อนไขทั่วไปก็พอมีแต่ท่านจะไม่ได้รับสิ่งล้ำค่าอืมท่านลองพูดมาก่อนว่าต้องการอะไร โครงกระดูกกล่าว อันที่จริงเฉินเซี่ยงมีวิธีบ่มเพาะจุดกำเนิดทัพพพระเจ้าแล้วแต่ที่เขาสอบถามจากโครงกระดูกไปเมื่อครู่ก็เป็นเพียงการเสี่ยงโชคเท่านั้นเพราะหากได้รับเม็ดยาวิเศษมาจริงๆเขาก็ไม่จำเป็นต้องลงมือกลั่นปรุงยาให้ยุ่งยาก ขอข้าคิดดูก่อนเฉินเซี่ยงนึกตรองอยู่ครู่ครั้นจึงกล่าวว่าผลึกเซียนวิธีรังสรรค์ ที่นี่ไม่มีของแบบนั้นหรอกโครงกระดูกส่ายหัว แล้วเจ้าพอจะมีอะไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามเขายังคิดไม่ออกว่าต้องการสิ่งใด ข้าพอจะมีก้อนหินแปลกๆไม่กี่ชนิดโครงกระดูกเสกก้อนหินแปลกๆออกมาแสดงให้เขาดู แม้เฉินเซี่ยงจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญวิธีกลั่นสร้างแต่เขาพอดูออกว่ามันเป็นวัสดุทั่วๆไปไม่มีความพิเศษแต่อย่างใด เฉินเซี่ยงเจ้าลองถามเขาเกี่ยวกับเทพเจ้าโลกันดูก่อนหากเขารู้เจ้าก็ซื้อข้อมูลจากเขาเซียวเซียงหลินกล่าว เดิมที่เฉินเซี่ยงมาที่นี่โดยต้องการสืบค้นเบาะแสของเทพเจ้าโลกันแต่หลังจากพบเจอกับโครงกระดูกผู้นี้เขาก็หมกมุ่นอยู่กับเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนจนลืมไปเสียสนิทว่าตนเองมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ใด เจ้ารู้จักเทพเจ้าโลกันหรือไม่ ข้าต้องการพบชายคนนั้นหากเจ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับเขาก็สามารถแลกเปลี่ยนกับข้าได้เฉินเซี่ยงกล่าว โครงกระดูกนึกตรองก่อนจะผงกหัวตกลงแต่ท่านต้องจ่ายด้วยพลังเลือดจนกว่าข้าจะสามารถบ่มเพาะเลือดเนื้อขึ้นมาได้ แลกเปลี่ยนด้วยพลังเลือดที่เพียงพอต่อการบ่มเพาะเลือดเนื้ออย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาคิดว่าเงื่อนไขนี้เป็นสิ่งที่รับได้และไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา ใช่ตราบใดที่ข้าบ่มเพาะเลือดเนื้อขึ้นมาได้ข้าจะให้ข้อมูลที่ทำให้ท่านรู้สึกพึงพอใจเกี่ยวกับเทพเจ้าโลกันข้าค่อนข้างรู้ดีทีเดียวโครงกระดูกกล่าว แล้วมีสิ่งใดรับประกันในการแลกเปลี่ยน เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลหากเจ้าบิดพลิ้วหลังจากได้รับพลังเลือดข้าก็ทักท้วงอะไรไม่ได้เอาเป็นว่าเจ้าบอกข้อมูลมาก่อนจะดีกว่าจากนั้นข้าจะถ่ายเทพลังเลือดให้กับเจ้า พวกเราไม่กล้าคดโกงใครหากการแลกเปลี่ยนไม่มีความซื่อตรงพวกเราจะต้องพบเจอความทุกข์ตรมโครงกระดูกกล่าว เฉินเซี่ยงส่ายหัวเขาจะไม่ยอมเชื่อถือคำพูดลอยๆเพราะเขายังไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ดีพอ เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงไม่คิดไว้วางใจโครงกระดูกก็กล่าวว่าก็ได้ก็ได้ข้าจะบอกถึงข้อมูลของเทพเจ้าโลกันก่อนถึงอย่างไรข้าก็ไม่ได้สูญเสียอะไรแม้กระทั่งน้ำลาย เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้า ท่านสมควรรู้ว่าเมืองนี้มีชื่อว่าเมืองเวจีสถานที่แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาในสมัยอดีตโครงกระดูกกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าข้าได้ยินว่าผู้คนมากมายมาที่นี่แต่น้อยคนจะรอดชีวิตกลับไปได้เพราะพบเจออันตรายข้างในนี้จริงสิที่นี่มีผู้คนตกตายเป็นจำนวนมากอย่างนั้นหรือ โครงกระดูกส่ายหัวช้าๆที่นี่ไม่ได้มีอันตรายใดๆสาเหตุที่หลายคนไม่สามารถกลับไปได้ก็เป็นเพราะทำการแลกเปลี่ยนกับพวกเราสำหรับคนที่ขายอิสรภาพจะต้องติดอยู่ที่นี่ส่วนผู้ที่แลกเปลี่ยนความทรงจำก็สูญเสียตัวตนและออกอาละวาดก่อนจะถูกฆ่าตาย นอกจากนี้ยังมีผู้คนอีกส่วนที่พบความทุกข์ตรมจากการขุดค้นสมบัติพลังโครงกระดูกกล่าวเสริม ถ้าเช่นนั้นที่นี่ก็มีสมบัติพลังมากมายจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่แต่ท่านอย่าคิดจะขุดค้นขึ้นมาเชียวสำหรับบุคคลที่มายังเมืองอเวจีตราบใดที่ไม่ใช่คนโลภก็จะไม่พบเจอปัญหาแต่ประการใดโครงกระดูกกล่าวเดิมทีข้าเองก็มาขุดค้นสมบัติพลังของที่นี่แต่ท้ายที่สุดข้าก็มีสภาพอย่างที่ท่านเห็น เฉินเซี่ยงรู้สึกเสียวสันหลังว่าเพราะเขาเองก็มีความคิดจะขุดค้นสมบัติพลังเนื่องจากมันโอสถทั้งเทียนบอกกับเขาว่าที่นี่มีสมบัติมากมายนับไม่ถ้วน กลับเข้าประเด็นจะดีกว่าปัจจุบันเทพเจ้าโลกันไม่ได้อยู่ที่นี่เขากำลังเข้าสู่สภาวะหลับไหลโครงกระดูกกล่าว เขาอยู่ที่ไหนหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้าต้องการพบเขาดูสักครั้ง เทพเจ้าโลกันพำนักอยู่ในขุนเขาปีศาจโลกันขุนเขาแห่งนั้นตั้งอยู่ต้นแม่น้ำโลหิตทองการเดินทางไปที่นั่นเต็มไปด้วยอันตรายโครงกระดูกกล่าวต่อให้ท่านไปถึงที่นั่นแต่เขากำลังอยู่ในสภาวะหลับไหลและท่านอาจไม่มีวิธีปลุกเขาขึ้นมา เทพเจ้าโลกันสมควรเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในแดนโลกันข้อจำกัดที่มีต่อผู้สำเร็จจุดกำเนิดท้าพบพระเจ้ามาจากเขาใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่เทพเจ้าโลกันมองว่าผู้สำเร็จจุดกำเนิดท้าพบพระเจ้าจะทำลายสมดุลแห่งอำนาจและความแข็งแกร่งจึงสร้างข้อจำกัดนี้ขึ้นมาโครงกระดูกกล่าวข้าบอกข้อมูลสำคัญให้ท่านแล้วได้เวลาที่ท่านต้องถ่ายเทพลังเลือดแก่ข้า เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงเริ่มถ่ายเทพลังเลือดให้กับโครงกระดูกอย่างไม่มีอิดออดหากไม่ได้พบเจอกับโครงกระดูกผู้นี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะเสาะหาเบาะแสของเทพเจ้าโลกันได้จากที่ใดมิหนำซ้ำเขาอาจทะเลอทะล่าไปขุดค้นสมบัติพลังจนต้องพบเจอกับความทุกข์ตรมเหมือนกับคนอื่นๆดูเหมือนเจ้าจะเป็นผู้รอบรู้ทีเดียวเจ้าพอรู้เกี่ยวกับเบื้องบนวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม ข้าเองก็มาจากดินแดนเบื้องบนข้าอยู่ในยุคสมัยแรกเริ่มหากจะพูดถึงยุคสมัยนั้นข้าก็มีความเข้าใจเป็นอย่างดีโครงกระดูกกล่าวดินแดนเบื้องบนในยุคสมัยแรกเริ่มมี9ตระกูลวิถีรังสรรค์มหาอำนาจวัฏจักรนี้ก่อกำเนิดขึ้นจากพวกเขาต้องบอกเลยว่าในช่วงเวลานั้นพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ทรงพลังอย่างยิ่ง นอกจาก9ตระกูลวิถีรังสรรค์ก็ยังมีตระกูลวิถีรังสรรค์อื่นที่ทรงพลังอีกมากมายแต่ตระกูลเหล่านั้นถูกยับยั้งโดยพลพรรค9ตระกูลวิถีรังสรรค์ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วสงสัยเพราะตระกูลวิถีรังสรรค์อื่นที่เขารู้จักมีแค่เพียงตระกูลอสูรวิถีรังสรรค์กับตระกูลชวงจิ่งแต่ถ้อยคำของโครงกระดูกฟังดูเหมือนจะมีตระกูลวิถีรังสรรค์มากกว่านั้น หลังจากได้รับพลังเลือดจากเฉินเซี่ยงโครงกระดูกก็เริ่มบ่มเพาะเลือดเนื้อขึ้นมาให้สังเกตเห็น นอกจาก9ตระกูลวิถีรังสรรค์แล้วข้ารู้จักแค่ตระกูลอสูรวิถีรังสรรค์กับตระกูลชวงจิ่งตระกูลทั้งสองล้วนมีความแข็งแกร่งมากแล้วทำไมถึงถูกยับยั้งได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างสงสัย เป็นอำนาจพลังแห่งมนตรา เทพเจ้าวิถีรังสรรค์แห่ง9ตระกูลวิถีรังสรรค์เป็นผู้อย่างถึงอำนาจพลังแห่งมนตรา ดังนั้นเขาจึงสามารถยับยั้งตระกูลวิถีรังสรรค์ทั้งสองได้ ไม่สิยังมีตระกูลดาราวิถีรังสรรค์และตระกูลโลกันสองตระกูลนี้มีความแข็งแกร่งและป่าเถื่อนเป็นอย่างมากซึ่งตระกูลดาราวิถีรังสรรค์ถูกผนึกไว้ในแดนโลกันแห่งนี้ส่วนตระกูลโลกันถูกผนึกไว้ดินแดนอื่น จากปากคำของโครงกระดูกเฉินเซียงก็คิดว่าตระกูลโลกันสมควรเป็นชนเผ่าใต้ดินที่เพิ่งหลุดพ้นจากผนึกประทับส่วนตระกูลดาราวิถีรังสรรค์ที่เขาเพิ่งเคยได้ยินก็สมควรมีความเกี่ยวข้องกับแก่นแท้โลกันของหลงเย่และมันโอสถเหยียนเมย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ